สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็ข่าวจาก 163.com ค่ะ จั่วหัวเบาๆว่าจ้าวลู่ซือถูกจับได้ว่ากำลังนะคะ ดูละครเรื่องใหม่กับอู๋เหล่ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เผยเป็นนัยว่าเธอกำลังจะกลับมาถ่ายทำนะคะ ซึ่งผู้ที่โอ้โหจัดการจั่วหัวแบบนี้ก็คือบล็อกเกอร์ ID ชื่อว่าเสี่ยวเสาทอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อความกันนะคะ คนอ่านเพียบเลยเพื่อนๆค่ะ 10 ล้านขึ้นเลยนะคะ แน่นอนว่ามีชื่อจ้าวลู่ซือกับอู๋เหล่ยขึ้นมานั่นเองค่ะ เขาบอกว่าจ้าวลู่ซือนะคะ ซึ่งเคยร่วมงานแสดงกับคุณเฉินเหวยถิงในเรื่องเกมรักในเงารวง ที่ได้รับรางวัลละครแห่งปีไปก็ทำให้เธอนั้น ได้รอดพ้นนะคะจากการที่ออกจากต้นสังกัดเดิมได้ค่ะ แล้วก็เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะคะกับทางออค่าเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ ก็มีข่าวลือว่าเธอจะเข้าร่วมงานประกาศรางวัลนะคะ Tencent All Star Award นะคะปลายเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกนะคะในรอบปีของเธอในอีเวนต์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ชาวเน็ตนะคะโพสต์ค่ะบนโซเชียลมีเดียนะคะ โดยที่เขาบอกว่ามีคนหนึ่งสังเกตเห็นว่าจ้าวลู่ซือนั้นกำลังดูละครเรื่องดาราจากรักดำนำใจค่ะที่เธอได้แสดงคู่กับอู๋เหล่ยนะคะหรือว่าลีโอของพวกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีข่าวลือว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันนะคะหลังจากการถ่ายทำละครเรื่องนั้นเสร็จสิ้นไปนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความรักของพวกเขานะคะ หลายคนก็เชื่อว่าบทพูดของเธอในละครเนี่ยก็บ่งบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเธอด้วยค่ะ ปีที่แล้วนั้นจ้าวลู่ซือนะคะแสดงประกบกับเผิงกวนอิงนะคะในเรื่อง Almost Love ค่ะ Almost Lover นะคะนอกจากจะได้รับบทบาทที่ตีความได้ไม่ตรงกันแล้วเนี่ยเธอยังถูกเอเจนซี่นะคะเอาเปรียบอีกด้วยค่ะ แม้กระทั่งการที่เธอไม่สามารถไปพบแพทย์ได้เมื่อป่วยนะคะแล้วก็ถูกขังไว้ในโรงแรมเพื่อทำพิธีไล่ผีนะคะ ซึ่งท้ายที่สุดก็นำไปสู่อาการป่วยของเธอค่ะ เหตุการณ์ไร้สาระทั้งหมดนี้ถูกเปิดเผยออกมานะคะ นับตั้งแต่ที่จ้าวลู่ซือเพิ่งต่อสัญญากับทาง อดีตบริษัทต้นสังกัดเก่าในตอนนั้นนะคะ ไปจนถึงปี 2030 ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะของเธอจะถูกหยุดลงอย่างกระทันหันในช่วงนั้น บทบาทที่ทำให้เธอโด่งดังนะคะในเกมรักในเงารวง กับนำความหวังมาสู่อาชีพนักแสดงของจ้าวลู่ซืออย่างไม่คาดคิดนะคะ หลังจากการเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ใหม่แล้วค่ะ จ้าวลู่ซือก็จัดคอนเสิร์ตนะคะวันเกิดฟรีเพื่อประกาศการเริ่มต้นใหม่ของเธอ อย่างไรก็ตามเธอยังคงนะคะเข้ารับการรักษาการวิตกกังวลแล้วก็ซึมเศร้าค่ะ ซึ่งไม่สามารถจะเข้าร่วมงานสาธารณะได้มากนัก แต่เธอก็มักจะอัปเดตข่าวสารบนโซเชียลมีเดียอยู่เสมอนะคะ ที่น่าสังเกตก็คือจ้าวลู่ซือค่ะโพสต์ภาพละครที่เธอกำลังดูอยู่ แม้ว่าการถ่ายทำนั้นจะถ่ายทำไปเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น แชาวเน็ตหลายคนจำฉากได้นะคะก็คือมันเป็นเรื่องดาราจากรักดำนำใจค่ะซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆที่เชียร์เธอกับอู๋เหล่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะชาวเน็ตพบว่าจ้าวลู่ซือนั้นกำลังดูตอนที่ 11 ของดาราจากรักดำนำใจ ซึ่งตัวละครของเธอนะคะเฉิงเซ้าซางค่ะถูกแม่ของเธอใช้อำนาจทางทหารแม้จะได้รับบาดเจ็บ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เพียงแต่ได้รับการช่วยเหลือจากลุงและป้าที่เป็นที่รักนะคะ ผู้อาวุโสทั้งสองก็ปฏิบัติต่อเฉิงเซ้าซางเหมือนลูกสาวของตัวเองค่ะ ก็บรรเทาความเสียใจที่ไม่ได้รับจากความรักจากแม่นะคะ เมื่อทั้งสามเดินทางไปยังอำเภอนะคะ หัวเซียน ทางด้านของเฉิงเซ้าซางมองเห็นผืนฟ้าและผืนดินอันกว้างใหญ่ไพศาลและอุทานว่าข้าไม่เคยเห็นนกอินทรีตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนกางปีกได้อย่างอิสระเช่นนี้ข้าก็อยากเป็นเหมือนมัน ในโลกกว้างใหญ่นี้อิสระเสรีแล้วก็โบยบินได้อย่างอิสระหลายคนเชื่อว่าสิ่งนี้สะท้อนความรู้สึกของจ้าวลู่ซือเองแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยหลายคนยังอยากรู้ว่าจ้าวลู่ซือจะกลับมานะคะ ถ่ายทำซีรีส์อีกเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามเธอก็ระบุว่าจะไม่รับบทบาทใดๆในปีนี้นะคะก็ปี 2025 ค่ะ โดยยอมรับว่าต้องใช้เวลาพักฟื้นนานหลังจากเข้าร่วมงานอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็หวังว่าจะมีสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจที่ดีก่อนการเข้ากองถ่ายทำอีกครั้งนะคะ เมื่อแฟนถามว่าเธอมีโอกาสได้ถ่ายทำในฤดูใบไม้ผลิในปีหน้าไหมปี 2026 นะคะ จ้าวลู่ซือตอบว่าฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เลยค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับตารางการถ่ายทำซีรีส์นะคะ ก็คือเหมือนกับเป็น plan นั่นเองทำให้แฟนๆหลายคนก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นเธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ก็เป็นบทความข่าวทั้งหมดนะคะ แหมจั่วหัวมา <laughs> จั่วหัวมาซะแน่นๆเลยนะคะ จ้าวลู่ซือถูกจับได้ โอ้โห เพื่อนๆค่ะ ไม่หรอกน้องเขาก็แค่ดูละครนะคะ เรื่องที่เคยแสดงคู่กับคุณ อู๋เหล่ยนั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าน้องสองคนนี้จะกลับมาแสดงละครด้วยกันพวกเราก็รออยู่แหละเนาะ แต่ว่าก็ต้องดูว่า มีบทอะไรที่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าน้องจ้าวลู่ซือจะเลือกพระเอกเองได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือน้องเขาสามารถจะเลือกรับนะคะ บทละครหรือว่าเรื่องที่น้องเขาอยากจะแสดงได้นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของพระเอกเนาะ พวกเราก็ต้องแบบก็ต้องคิดถึงแง่มุมของความเป็นธุรกิจด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าได้แสดงคู่กับอู๋เหล่ย ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้ค่ายไหนไง เขาดูแลตัวเอง อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าทางฝั่งนายทุนเนาะ ทางฝั่งของนายทุนเองทางโยคุหรืออะไร เขาก็คงอยากจะให้พระเอกในสังกัดที่เขา invest ไว้อะไรเงี้ยป้อนทรัพยากรไว้ก็คงอยากจะให้มาแสดงคู่กับน้องจ้าวลู่ซือมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรพวกเราก็รอโอกาสละกันเพราะว่าทั้งจ้าวลู่ซือแล้วก็อู๋เหล่ยเองก็อายุยังน้อยนะคะทีนี้เรามาคิดกันเล่นๆดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าจ้าวลู่ซือกับอู๋เหล่ยได้มีโอกาสเนาะมาร่วมงานกันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อนๆอยากจะให้นะคะอู๋เหล่ยแล้วก็จ้าวลู่ซือนั้นแสดงในละครแนวไหนบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือจะเป็นแนวปัจจุบันหรือว่าจะเป็นแนวแบบย้อนยุคนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะร่วมพูดคุยกันได้หรือถ้าท่านใดที่แบบมีเวลาเนาะคิดลึกมากไปกว่านี้ได้อีกก็อยากจะแบบให้บอกแนวมาด้วยเอาแบบแนวไหนดี <laughs> แนวไหนดีนะคะก็จะเป็นเรื่องราวแบบไหนหรือว่าถ้าท่านใดมีลึกเข้าไปอีกนะคะถึงขั้นที่3เลยก็คือว่ามีนวนิยายต้นฉบับในใจที่อยากให้ทั้งจ้าวลู่ซือแล้วก็อู๋เหล่ยได้มาพบกันอีกครั้งสักครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆอยากจะให้พวกเขานั้นนะคะแสดงในเรื่องอะไรนั่นเองค่ะโอ้โหก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องดีๆแล้วก็พวกเราก็คงอยากจะเห็นเนาะมิตรภาพดีๆของน้องๆด้วยในวันที่ไปงานกันในวันที่ 11 ธันวาคมนะคะเพราะว่าหลายชื่อก็มีดาราหลายท่านเลยเนาะอู๋เหล่ยก็ไปนะคะดีลันหวังเองไปลู่เองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทางด้านคุณหวังอันวีด้วยนะคะก็มีหลายๆท่านที่ก็เรียกได้ว่า ในทุกๆครั้งที่มีงานอีเวนท์ที่จ้าวลู่ซือไปทุกคนจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็พี่เสี่ยวจ้านไม่รู้ไปหรือเปล่าปีนี้อย่างปีที่แล้วก็หันหลังไปคุยกันเลย <laughs> หันหลังนะคะพี่เสี่ยวจ้านหันหลังไปคุยกับน้องลู่ซือกันเลยทีเดียวก็มีนะคะในปีที่ผ่านๆมาแล้วก็ยังมีใครอีกนะที่แบบก็มีความสัมพันธ์ดีๆนะคะทีมงานเก่าๆเนาะคุณเฉินเหวยถิงเองก็อาจจะไปก็ได้นะเพราะว่าเรื่องราวมันประสบความสำเร็จมากนะคะสำหรับเกมรักในเงาลวงค่ะตื่นเต้นมากเลยนะคะส่วนเพื่อนๆที่รอข่าวๆนะคะของงาน iQIYI Scream Night นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆรอตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเดี๋ยวจะเก็บข่าวให้มาแบบเกลี้ยงๆเลยนะคะว่าเขามีประเด็นอะไรกันบ้างที่พูดถึงบนโลกออนไลน์นะคะบนอินเทอร์เน็ตของจีนค่ะก็มีหลายๆ moment ที่ก็น่าสนใจดีนะคะแล้วก็คุณปายลู่นะคะก็เป็น queen ของ iQIYI Scream ด้วยนะคะ Scream Night ก็ยินดีกับเธอด้วยนะคะเตรียมไปเต็มที่เลยนะคะ 3-4 ชุดดูกันพรึบๆเลยค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขวันหยุดสุดสัปดาห์กันมากๆแล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่นะคะอย่าลืมดูซีรีส์ด้วยล่ะแอดวานก็เก็บมา ตึมๆเลยนะคะเนี่ยดูเพลินมากเลยค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะสวัสดีค่ะ